สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ ชาแนล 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 <laughs> อุ้ย อันนั้น เป็นคืนๆจังนี่ อันอยู่ข้างหน้ากล้องเนาะ อันนั้น บ่มีอย่างไรเด้อ วันนี้ก็จะพามาตัด ตัดผักบุ้งจ้ะ ตัดผักบุ้ง อ่า ผักบุ้งอยู่นี่เป็นหยังคือตัดเนาะ ก็คือเม็ดผักเขาหายากเนาะจ้ะเนาะ เม็ดผักเขาหายาก แล้วก็อัน อ่า คันตัด คันเอาตัว ตัวแรกเลย เอา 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 เอาแต่ตัวแรกเลยก็คือแบบว่ามันบ่คุ้มค่าหยังเนาะจ้ะเนาะ เราก็เลยเอาต่อสองต่อสามไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เม็ดพันธุ์หายากนำเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ มาตัดผักบุ้งกันเด้อจ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย พามาตัดผักบุ้ง <laughs> ป๊าด <laughs> มาจ้ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง เห็นบ่เนาะ มื้อนี้อันใส่แบบตั้งกล้องเอาเนาะจ้ะเนาะ ตั้งกล้องเอาเด้อ โอเคค่ะ <laughs> มาตัด ตัดเอาเนาะจ้ะ ตัดเอา สิ ตัดไปเลยค่ะ มาตัดผักบุ้งนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งรายการกับตามเงา สาม ตัดผักบุ้งไปส่งนะจ๊ะเนาะ ตัดผักบุ้งไปส่ง ชีวิต ชีวิตคนไทยในต่างแดนจ้ะ ก็อยู่หมู่เกาะมาแซวด้วยจ้า บัดท่า อ่า บัดท่า อัน ผู้ที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ บัดท่าเพิ่นบ่ฮู้จักว่าข้อยอยู่ไสจั่งซี้นะจ้ะ <laughs> จ้า มื้อนี้ มื้อนี้มาโชว์ มื้อนี้มาโชว์หน้า <laughs> เสียอันนั้น เสียมันหดนะจ้ะ เสียมันหด <laughs> เว้าหยอกหยอก คนอ้วนค่ะ คนอ้วน ตัดเลยค่ะ ตัดก็ง่ายดีเดะจ้ะ เพราะว่า อ่า มันจะค่อยอั่น อิหยังล่ะ มันจะค่อยอั่น อันนั้น จะค่อยบ่ได้อั่น ล้าง ล้างรากเนาะ คันแม่นบ้านเราก็ได้ล้าง ล้างเนาะจ้ะ แต่อันนี้ก่อนตัดไม่ขาดได้ชับชับชับ เนี่ยจ้ะ ก็สิตัดไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตัดจนแล้วแปลง อันแปลงหนึ่งก็ใช้เวลา อ่า บ่แม่นเป็นชั่วโมงอยู่ติ คันว่าเป็นชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ <laughs> คันก่อนตัด ตัด ประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่จ้ะ ตัดไปเลย ตัดให้เขาโป่งไหมแล้วจ้ะ ตัดแล้วก่อนสิถอนหญ้า ถอนหญ้าแล้วก็รดปุ๋ยให้เขา ให้เขาโป่งไหมเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นมันไกลมือก่อน ก่อนก็ต้องใช้เท้าหนึ่งเหยียบแบบนี้เลยจ้า <laughs> ล่าสุดกรรไกรก่อนเอาไว้ใส่บุ ห้องก่อนเสียกันนึงแล้ว มาขาบไปทางไหนบุ ก็ลงกรรไกรไว้ ไว้ใต้ตารางลงมาขาบเนาะจ้ะเนาะ กรรไกรอันตัดผักนี่ทนนี่จ้ะเนาะ ใส่ ใส่ได้เป็นอ่า เห็นบ่บุข่อยอยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะ ตั้งกล้อง ตั้งกล้องไกล <laughs> เรามี เราบ่มีช่างกล้องเนาะจ้ะ เราบ่มีตากล้องเนาะ ก็อัน <laughs> เราไม่มีตากล้องเหรอ สงสัยจะต้องไป ขยับมานะ โอเคค่ะ เราขยับมาใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ คันใกล้โพด คันใกล้โพดกะที <laughs> กะทีเห็นก่อนโพดมันบ่ อยากมาเลยเฮา นี่ อยากมาเลย เอา เห็นบ่ เห็นโพดบ่ชึบซื้อนี่อันนั้น <laughs> นี่แหละวิถีชีวิต เห็นบ่เห็นเห็นเห็น <laughs> นี่จ้า ตัดไม่ขาดเลยชับชับชับมาจ้ะเนาะ <laughs> วันนี้ ถ้ามาตัดผักบุ้งจ้ากอนสาวเกาะชาแนลนะจ๊ะมาตัดผักบุ้ง ตัดผักบุ้งไปส่งร้านค้านะ ที่จริงอัน มันก็บ่ได้ยาวคักหรอกจ้ะ อีกประมาณ สองสามมื้อพู้นล่ะแต่ว่าก็ตัดเลย <laughs> เพราะว่าอยากเข้าเมือง <laughs> ตัดเลยค่ะตัดเลยเพราะว่ามันสิมีสองแปลงพุ่นมันสิยาวเนาะจ้ะเนาะมันสิหลายโพดจังซี้นะ รอบหน้ามันสิหลายโพดก่อนก็เลย ตัดทีละแปลงสองแปลงไปจั่งซี้นะจ้ะ ที่จริงอีกสองมื้อค่อยพอตัดแต่ว่า ก็สร้างก่อนตัดเลย <laughs> สร้างตัดเลยตัดเลยนะจ๊ะ ผักบุ้งซอยก่อนเด้อ ใครจะผักบุ้งไปผัดก็มาเอาเด้อ คลิปก่อนอันแต่ว่ามีสาระอย่างนึงจ้ะ พาเบิ่งสวน <laughs> พาเบิ่งสวนพาเบิ่งทะเลพาเบิ่ง สมุนเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอ ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะ มาส่งกำลังใจให้ ตัดผักบุ้ง พอดีห่ม ห่ม ห่มอันบ้านพอดีเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่แดด แล้วก็มื้อนี้อากาศดีฝนบ่ตก ปกติฝนตกจ้ะ อันฝนตกเราก็ มาถ่ายทำให้เบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อัน มื้อนี้อากาศดีๆเราก็เลย ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ <laughs> ตัดผักบุ้งตัดผักบุ้งเนาะจ้ะ ก็สิมีบ้งมากินแหน่ อ๋อใส่ล่ะ บุ้ง มาชมวิธีการตัดผักบุ้งเนาะ <laughs> แต่ก็ตัดง่ายๆดอกจ้ะมันบ่ได้ยากอิหยัง แค่เราตัดอัน ไก่ขอบ เขามาแล้วเขาก็ปรุงใหม่เนาะจ้ะ ผักบุ้งนี่เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้ว ตอนนั้นนั่น จับกล้องมาก่อน ผักบุ้งนี่เนาะ เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจ้า ขยับมาใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งนี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายที่สุดแล้วจ้ะสำหรับก่อน อันตั้งตั้งแต่อยู่อยู่ประถมเนาะ ประถมจนอาจารย์บอกว่าห้ามปลูกผักบุ้งว่าซั่นว่า ตอนอยู่ประถมนี่อาจารย์จะมาบอกว่าห้ามปลูกผักบุ้งเด้อ ให้ปลูกผักแนวอื่นเพราะว่าผักบุ้งมันปลูกง่ายเนาะจ้ะเนาะ อ่ายี่สิบห้ามื้อหรือว่าสิบแปดมื้อ สิบแปดมื้อถึงยี่สิบห้ามื้อเขาก็พอตัดแล้วเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าบางที่ก็เดือนหนึ่ง <laughs> อยู่ประถมตอนปลูกผักนะ อาจารย์จะบอกว่า ห้ามปลูกผักบุ้งเด้อเพราะผักบุ้งมันปลูกง่ายที่สุดแล้ว <laughs> ผักบุ้งซุปเปอร์ง่ายเลยจ้ะ ปลูกง่ายมากเนาะ ถนัดความถนัดของก่อนเลยผักบุ้ง ปลูกง่าย <laughs> ผักบุ้งผักบุ้งเนาะ ตัดแบบนี้ก็ดูแลง่ายดีจ้ะเพราะว่า เฮาอันเฮาบ่ได้ถอน อันเอารากเอารากมาล้างเนาะจ้ะเนาะ คือเฮา ตัดแล้วเฮามัดแล้วเฮาก็จุ่มน้ำเลย ง่ายดี ง่ายดีง่ายดี ยิ่งตอนนี้ก็มีปุ๋ยหดแล้ว <laughs> ก็ก็เร่งปุ๋ย <laughs> หดปุ๋ยเขาก็เลยเขียวงามเนาะจ้ะเนาะคันเราบ่หดปุ๋ยเขาก็เหลืองเลยจ้ะ เหลือง ตอนบ่มีปุ๋ยเนี่ยโอ๊ย คิดยาก คิดยากเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิมีปุ๋ยจั่งซี้นะจ้ะ พอดี พอดีกว่ามีอั่น มีเฟซเจ้าของร้าน เฟซเจ้าของร้านก่อนก็เลยบอกว่า ฉันต้องการปุ๋ยจั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นก็เลยเอามาให้ <laughs> เพราะอีกร้านหนึ่งเขาเจ้ามาบ่ได้ คันมันไกลกว่าก็สิ <laughs> ก็สินั่งเหยียบจั่งซี้แหละ แต่เราบ่ได้เหยียบผักบุ้งเดะเราเหยียบอยู่ระหว่างผักบุ้ง เพราะมันไกลมันยืดบ่ได้เนาะ <laughs> ตัดผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ คลิปอันแปลงหนึ่งกันใช้เวลาอยู่เดะจ้ะ ใช้เวลา เป็นชั่วโมงพู้นแหละ นี่จ้ะ แปลงหนึ่งใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่ โอ้ยบ่เห็นตอนอันกรรไกรตัดเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ไม่สม ถ้าตั้งกล้องก็จั่งซี้แหล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ผักบุ้งมันก็ตัดง่าย แต่ว่าบ้านเราเขาเจ้าถอนเอาเนาะ อยู่นี่ก็ตัดให้ปลงเป็นรอบสองรอบสามไปเนาะจ้ะ เพราะว่าบ้านเรา อั่น เพิ่นหาเม็ด เม็ด เม็ด เม็ดได้ง่าย คันอยากไปซื้อจั่งซี้ อยากไปซื้อเม็ดจั่งซี้ก็ อั่น ก็ขี่รถไปซื้ออยู่ตลาดโลดจั่งซี้นะ แต่ว่าบัดนี้อยู่นี่ อั่น อยู่นี่บัด บัดขี่ อั่น เรือไปซื้ออยู่ตลาดบ่มีเดะ บ่มีเม็ดผักบุ้งขาย <laughs> ตั้งแต่ปุ๋ยน่ะ ตั้งแต่ปุ๋ยขนาดมีจั่งซี้ เราก็ยังได้ตุนเลย ตุน เพราะว่าคนสิเอาเบิดก่อน เรายังได้ตุนเลยเนาะจ้ะ คนสิเอาเบิดก่อน อั่น เพราะว่าอยู่นี่ขนส่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่นี่ขนส่งเขาจะ อั่น ขนส่งกว่าสิได้มาจั่งซี้แหม เป็นเดือนสองเดือนพู้นขนส่ง กว่าเขาสิมา เราสั่งมาก็ได้ นี่ล่ะจ้ะ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละวันของก่อน ช่วงนี้ปีใหม่แหน่ คนก็สิจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนาะจ้ะเนาะ ผักก็สิขายดีจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยเร่งงานใส่ เอ่อ ปีใหม่ รู้สึกว่าปวด <laughs> ต้นแขนเลย เร่งงานผักก็ปวดมือปวดต้นแขน คันบ่ถึงก่อนก็สิเหยียบนั่งจั่งซี้เลยเนาะจ้ะ เพราะว่าเรามันบ่ถึงเนาะ ก็เหยียบเลยแหล้ว <laughs> สวนเราดอก <laughs> สวนเราดอกไม่ใช่สวนใคร นี่จ้ะ ง่ายๆตามสไตล์ กรสาวเกาะ <laughs> ตามมาเลยค่ะ ตามมา มาตัดผักบุ้งซอยก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ที่มาตัดผักบุ้งซอยก่อน <laughs> ปกติ ปกติมันจะตัดบ่ได้เว้า มื้อนี้เว้าไปนำก็สิเป็นสีเมื่อยๆ <laughs> โอ้ วิถี วิถียูทูบเบอร์เนาะจ้ะเนาะ อันหางานส่ง หางานส่งพี่ปะทู พี่ปะทูเอ้ย <laughs> ดันคลิปไปเด้อพี่ปะทู <laughs> หยอกหยอก หยอกหยอกพี่ปะทู ตัดผักบุ้งค่ะ ตัดผักบุ้งส่งนะจ๊ะ เอาเสียงพวกเด็กหน่อยว่าเป็น อยู่ในป่าพุ่นน่ะ ไม่ได้หนูบ่จ้ะ เสียงสมุนก่อนนะ อยู่ในป่า พากันไปหาหนูบ่ คันเดไก่ก็ค่ะเหยียบจ้ะ เพราะว่ามันเดไก่เนาะ เหยียบแปลงผักบุ้งเลยพูดไปหยัง เขาเหยียบระวัง ระวังอันนั้นเขาไม่ได้เหยียบต้นผักบุ้งเนาะจ้ะ ก่อนถนัดซ้ายได้จ้ะก่อนถนัดซ้าย ไม่ได้ถนัดขวา เป็นคนถนัดซ้ายเนาะจ้ะถนัดซ้าย แต่ว่าเขียนหนังสือเขียนหนังสือข้างขวาอยู่ เพราะว่ายายอัน ยาย <laughs> ยายสอนหนังสือ เขียนข้างซ้ายยายมีแต่ตี <laughs> ก็เลยเขียนหนังสือข้างขวา แต่ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ด อิหยังน่ะข้างซ้ายเนาะจ้ะเนาะถนัดข้างซ้าย หางานส่งที่ยูนะจ๊ะตัดผัก ที่ยู ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะ ก่อนจะตัดต่อคลิปอีหยังบ่เป็นดอก บ่ได้ตั้งใจ <laughs> ที่แรกว่าบ่ได้ตั้งใจที่จะมาทำ มาทำ YouTube ซ้ำเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยเก่งทางนี้เด้อจ้ะบ่ค่อยเก่งทางนี้ จะเอา ทางทำงานอย่างเดียวก่อน บ่ค่อยเก่งทางอ่า คอม <laughs> โอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเนาะจ้ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วก็คือเครื่องแปลง <laughs> ใกล้แล้วในที่นี้ก็คือเครื่องแปลง เสียงเนี่ย เสียงเนี่ย เสียงหยังล่ะ ช่วงนี้เขาหน้าลมจ้ะก็เลย เข้าเมืองลำบากแหน่จักหน่อย หวังว่ามื้ออื่นสิบ่ลมอันนี้ก็ตัดยามมื้อแลงแล้วจ้ะก็ตัดช่วงนี้ ช่วงอันตอนนี้ห้าโมงแล้วจ้ะ ห้าโมงสี่สิบแปดนาทีแล้วจ้ะ <coughs> ห้าโมงสี่สิบแปด โมงแล้ว เพราะว่าเฮ็ดงานสวน ส่วนมากจะเป็น ช่วงเช้า กับช่วงบ่ายเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเที่ยงน่ะก็สิไปหากินข้าว หาไปบ้านเพื่อน <laughs> อยู่ใน YouTube นั่นแหละ <laughs> ได้ยินเสียงหมาบ่เนี่ยหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า พากันไปได้หนูซะใดบุน่ะ นั่น ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะแล้วแปลง ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคค่ะ แม่คลิปพี่เงาแท้ <laughs> เบิ่งเฮียก่อน เฮียบ่ออกบ่ได้ดอกเงินเขาแม่นบ่ <laughs> โอเคโอ้ย <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบมัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะเนาะโอ้ยนั่งลงดีกว่า <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเด้อจ้ะขอบคุณ เฮียออก เฮียหลาย <laughs> เป็นคนเฮียหลาย อ่า ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่มาส่งให้อัน ให้กำลังใจก่อนสินะเบิ่งอยู่หน้ากล้องก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะก็ <laughs> สิเว้าลงเว้าลงแน่เว้าหยังแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะที่ใส่คำบ่สุภาพอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจจากใจจริงอีหลีเด้อจ้ะ ไปแล้วค่ะ ไปตัดผักบุ้งต่อขอบคุณหลายๆ <laughs> สวัสดีค่ะ